สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง2 Studio กันอีกครั้งนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่องโคโยตี้แข้งปืนกล ซึ่งเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรื่องนี้ที่มีชื่อว่าเชอรี่ เธอทำงานเป็นสาวโคโยตี้ในบาร์แห่งหนึ่ง แต่คืนนี้เธอนั้นตัดสินใจลาออกเพื่อไปหางานใหม่ทำ ในระหว่างที่เธอเดินทางกลับ จู่ๆเธอก็โดนรถเฉี่ยวจนได้รับบาดเจ็บ เธอจึงไปร้านของคนที่เธอรู้จักเพื่อไปทำแผล แต่แล้วบังเอิญก็ได้เจอกับแฟนเก่าที่ชื่อว่าเร ซึ่งก็คือพระเอกในเรื่องนี้นะครับ ทั้งคู่ก็ทักทายคุยกันตามประสาแฟนเก่า จากนั้นพอพระเอกจะกลับบ้านนางเอกก็ได้ขอติดรถกลับไปด้วย ทั้งคู่ก็ขึ้นรถกลับไปด้วยกัน แต่แล้วมันก็มีคนมาตัดหน้ารถจนทำให้เกิดรถพลิกคว่ำไป จากนั้นมันก็มีชายคนหนึ่งได้มาจับตัวนางเอกไป พระเอกที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนออกมาและรีบออกไปตามหานางเอกทันที แต่แล้วพระเอกก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามีพวกซอมบี้กำลังรุมทำร้ายนางเอกอยู่ พระเอกก็ใช้ปืนยิงพวกมัน จนพวกมันได้กัดขานางเอกจนขาดไป และพวกมันก็ได้วิ่งหนีไปครับ พระเอกก็รีบพานางเอกไปที่โรงพยาบาล แต่ที่นี่มันดูวุ่นวายไปหมดเลย เพราะว่ามีคนติดเชื้อจำนวนมากมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หมอวิลเลียมเขากำลังรักษาคนไข้ที่ติดเชื้ออยู่ และตอนนี้เชื้อมันก็ลุกลามไปที่ลิ้นแล้ว หมอวิลเลียมจึงให้พยาบาลจัดการฉีดยา เพื่อทำการตัดแขนทิ้ง ตัดมาทางด้านพระเอก ในระหว่างที่รอนางเอกอยู่ เขาโดนตำรวจจับไปเพราะพกอาวุธปืนติดตัว ในระหว่างที่พระเอกโดนสอบสวนอยู่ จู่ๆมันก็มีตำรวจคนหนึ่ง ถูกซอมบี้กัดนิ้วมาจนขาด และด้านนอกสถานีตำรวจนั้น มันก็มีฝูงซอมบี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ พวกตำรวจและพระเอกก็ออกมาจัดการพวกมันได้ทั้งหมดเลย จากนั้นพระเอกก็รีบขึ้นรถเพื่อที่จะไปช่วยนางเอกที่โรงพยาบาล ตำรวจคนนี้ก็ได้ไปกับพระเอกด้วยนะครับ ตัดมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถจะรับมือไหวแล้ว หมอวิลเลียมเขาจับได้ว่าภรรยาของเขานั้นแอบมีชู้กับคนอื่น และกำลังวางแผนที่จะพาลูกชายหนีไปด้วย และด้วยความโมโห หมอจึงใช้ยาแทงไปที่ตัวเธอหลายที แต่แล้วก็มีหมอคนอื่นมาเรียก เพื่อให้ไปดูคนไข้ฉุกเฉิน เขาจึงได้ขังภรรยาไว้ในห้องนี้ พอหมอวิลเลียมได้ไปดูคนไข้คนนั้น ก็พบว่าเขาได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วครับ และหมอวิลเลียมก็ได้รับเชื้อจากซอมบี้มาแล้วด้วยเหมือนกัน ตัดมาที่ทางด้านพระเอก เขามาถึงโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ฝ่าพวกซอมบี้เข้าไปหานางเอก ตอนนี้นางเอกยังทำใจไม่ได้ที่ต้องเสียขาไปข้างหนึ่ง และยังโทษพระเอกว่าเป็นเพราะพระเอกแท้ๆเลยที่ต้องเป็นแบบนี้ แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจ เขาได้ทำการพังโต๊ะ และเอาขาโต๊ะนั้นเสียบเข้าไปที่ขานางเอก จนเธอสามารถเดินได้ พระเอกจึงรีบพาเธอฝ่าพวกซอมบี้ออกไปจากโรงพยาบาล ตัดมาที่ทางด้านภรรยาของหมอวิลเลียม เธอได้ทำการหนีได้สำเร็จ แล้วก็รีบขับรถไปรับลูกชายที่บ้าน พอไปถึงที่บ้าน พี่เลี้ยงสองสาวนี้ก็ไม่พอใจที่ปล่อยให้เธอสองคนทำงานเกินเวลา ภรรยาของหมอวิลเลียมจึงไล่พวกเธอทั้งสองคนออกจากบ้านไป แล้วบอกให้ลูกรีบเก็บข้าวของโดยเร็ว จากนั้นเธอก็คิดที่จะพาลูกชายไปฝากไว้กับพ่อของเธอ พอไปถึงแล้วเธอก็ต้องมาเจอกับหมอวิลเลียมสามีของเธอ ที่ตอนนี้ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว แล้วหมอก็ได้พาซอมบี้ตัวอื่นๆมาที่นี่ด้วย เพื่อคิดที่จะแก้แค้นภรรยาของเขานั่นเอง ภรรยาของหมอจึงรีบอุ้มลูกของเธอไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ จนเธอสามารถหนีรอดชีวิตมาได้ครับ ทางด้านพระเอกกับนางเอก ตอนนี้ตำรวจได้พาผู้รอดชีวิตมารวมตัวกันในร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านของพี่ชายตำรวจนะครับ และในค่ำคืนนี้พวกเขาทุกคนก็ได้พักผ่อนกันที่ร้านนี้ แต่แล้วมันก็มีพวกซอมบี้จำนวนมาก ได้บุกมายังร้านนี้ พวกเขาทุกคนก็คิดที่จะหาวิธีจัดการพวกมัน พระเอกเสนอความคิดว่าให้ใครคนหนึ่งวิ่งฝ่ากลุ่มซอมบี้ไป แล้วก็ขับรถมารับทุกคนออกไป พระเอกจะเป็นคนที่คอยยิงสกัดเปิดทางให้เอง ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ไม่กล้าที่จะวิ่งออกไปนะครับ นางเอกจึงอาสาที่จะไปเองนะครับ เธอก็วิ่งฝ่าพวกซอมบี้ไป พระเอกก็ยิงปืนใส่พวกมัน จนนางเอกสามารถไปขับรถมาได้สำเร็จ แล้วทุกคนก็ได้ขึ้นรถเพื่อที่จะหนีไปจากที่นี่ ในระหว่างที่หนีอยู่นั้น พวกเขาก็ยิงต่อสู้กับพวกซอมบี้ด้วยนะครับ พอขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงสะพานแล้ว พวกเขาก็ต้องหยุดชะงักทันที เพราะมันมีกลุ่มซอมบี้นับร้อยตัวยืนขวางถนนอยู่ พวกเขาไม่สามารถจัดการพวกมันได้หมดแน่ๆ แต่แล้วมันก็ได้มีกลุ่มทหารมาช่วยพวกเขาเอาไว้ พอฆ่าพวกซอมบี้ไปหมดแล้ว พวกทหารก็ได้จับตัวพวกพระเอกไปทั้งหมดเหมือนกัน แล้วพอทุกคนถูกจับตัวมา ก็ได้พบกับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่ถูกขังเอาไว้ ซึ่งเขาก็คือคนที่สร้างเชื้อไวรัสนี้ขึ้นมา เขาได้อธิบายให้ทุกคนได้ฟังว่า คนที่ติดเชื้อนี้เข้าไปจะเปลี่ยนจากมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นซอมบี้ แต่มันก็ควบคุมได้โดยการสูบแก๊สเข้าไป เหล่าทหารจึงมาหาด็อกเตอร์เพื่อที่จะมารับแก๊สนั้น แต่ว่ามันก็เกิดเรื่องซะก่อนครับ พวกทหารที่ไม่มีแก๊สหลงเหลืออยู่ ก็ได้กลายเป็นซอมบี้คลั่งและหิวกระหาย พวกทหารจึงทำการฆ่าลูกน้องของด็อกเตอร์ทั้งหมด แต่ด็อกเตอร์ก็หนีรอดจากพวกมันไปได้นะครับ จนตอนนี้เขาก็ถูกจับตัวกลับมาอีกครั้งนั่นเอง และสาเหตุที่เกิดเชื้อไวรัสระบาด มันก็มาจากด็อกเตอร์คนนี้นั่นเองครับ ในระหว่างนี้มันก็มีทหารคนหนึ่งมาเรียกตัวนางเอกกับหมอสาวคนนี้ไปอีกห้องหนึ่ง เพื่อหวังที่จะไปจัดหนักทั้งคู่นะครับ ส่วนทางด้านพระเอกและด็อกเตอร์ก็สามารถหาวิธีออกมาจากห้องได้แล้ว และรีบไปปิดวาล์วแก๊สเพื่อให้เหล่าทหารมันได้กลายเป็นซอมบี้ จากนั้นทั้งคู่ก็คิดที่จะหนีขึ้นไปจัดการหัวหน้าของพวกทหารที่จับตัวพวกเขามา พอทั้งคู่ไปถึงที่หัวหน้าทหารอยู่แล้ว ไอหัวหน้าทหารมันก็พูดว่าพวกเขาทำหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติ แต่ในระหว่างสงคราม พวกเขาก็ติดเชื้อมาจากศัตรู จนตอนนี้มันก็ไม่มียารักษาพวกเขาได้ จึงต้องสูบแก๊สเพื่อยับยั้งอาการของมัน และแก๊สที่ว่านี้มันก็ถูกสร้างขึ้นมาจากด็อกเตอร์คนนี้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง จากนั้นสักพักมันก็กลายร่างเป็นซอมบี้ คือแบบว่าร่างของมันคือน่ากลัวน่าเกลียดมากๆเลยนะครับ แต่แล้วพระเอกกับด็อกเตอร์ก็สามารถฆ่ามันไปได้ในที่สุดครับ ตัดมาที่ทางด้านนางเอกกับหมอสาว ไอ้ทหารที่จับตัวมา มันเริ่มจะกลายร่างเป็นซอมบี้แล้ว แต่มันก็ยังคิดที่จะจัดหนักให้กับนางเอกอยู่นะครับ นางเอกเธอก็ใช้เท้าที่เป็นไม้เตะไปที่มัน และหมอสาวก็ใช้เข็มฉีดยายิงไปที่ตาของมัน ทันใดนั้นพระเอกกับด็อกเตอร์ก็มาช่วยทั้งคู่เอาไว้ได้ทันครับ แล้วพระเอกก็ได้เอาปืนเสียบเข้าไปที่ขาของนางเอกแทนขาไม้ที่มันหักไป จากนั้นนางเอกก็ใช้ขาปืนกล ยิงฆ่าพวกทหารซอมบี้ไปได้ถึง3คน อย่างเวอร์เลยนะครับ แล้วไม่พอแค่นี้ ในระหว่างที่เธอหนีไป เธอก็ใช้ขาปืนกลของเธอ จัดการพวกซอมบี้ไปได้อีกหลายร้อยตัวเลยครับ แต่แล้วพอสู้กันอยู่สักพัก พระเอกก็โดนพวกซอมบี้ยิงเข้าให้จนได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนอื่นๆที่รอดชีวิตมาก็สามารถหนีขึ้นไปอยู่บนฮอได้สำเร็จครับ ด็อกเตอร์คนนี้ก็ไม่รอดนะครับ เขาโดนซอมบี้ซุ่มยิงจนตายไป ทางด้านพระเอกเขาบอกให้เธอทิ้งพระเอกและรีบหนีไปซะ แล้วในระหว่างนี้ฮอก็ได้บินมารับตัวนางเอกไปทันทีครับ พอเวลาผ่านไปผู้คนที่รอดชีวิตก็หนีไปยังเมืองที่ปลอดภัย แล้วตอนนี้นางเอกก็คลอดลูกชายออกมาคนหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกของพระเอกนั่นแหละครับ พวกเขาทั้งหมดก็ได้สร้างที่อยู่ใหม่ในเมืองนี้ เพื่อหวังที่จะมีชีวิตต่อไป แล้วตัวหนังก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ